กุนเชียง ค่อยเบิ่งเป็นกุนเชียง สวัสดีค่ะพบพ้อกับสาวผู้ไทยไทยนครนครพนมค่ะ ยุงตาค่อย มื้อนี้ มีอะไรมา present มีหมูยอ หมูยอเจเนาะเพื่อนๆ กับกุนเชียง กุนเชียงเจค่ะ เดี๋ยวเราจะมา มารีวิวเบิ่งเนาะ นี่ มันก็เป็นเหมือนเนื้อที่ว่า เหมือนเนื้อไก่เนื้อกุ้งนะเนาะ มันทำมาจากเต้าหู้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ เนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ลองชิมเบิง รสชาติมันก็จะคล้ายๆกัน แต่มันไม่มีกลิ่น แต่มันไม่มีกลิ่นเนื้อสัตว์ แต่มันกลิ่นคล้ายๆกัน แต่รูปแบบคนละทรงแค่นั้นเองเพื่อนๆ แล้วอันนี้ เขาเอาแผ่นเต้าหู้ห่อกับ เต้าหู้แล้วก็มันเนาะ อันนี้คือ นี่ อืม อืม เป็นเหนียวเหนียว แล้วก็ซื้อย่างทางไหน มาจิ้มกับน้ำจิ้ม กินแก้มผัก ขออนุญาตใช้มือเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็เหมือนลูกชิ้นนี่แหละ แซ่บคือเก่า แต่มันมีกลิ่นของ แบบว่า เครื่องเทศของประเทศเขาเนาะ เครื่องเทศของประเทศเทศเทศไต้หวันนะเพื่อนๆ อืม มา หมูยอ ไม่รู้ อันนี้คือหมูยอเจเนาะ คือคือคือหมูยอบ้านเฮา ก็สิห่อผัก เหมือนกินลูกชิ้นนะคะ อืม อืม เนื้อ เหมือนกินลูกชิ้นนะเพื่อนๆ ห่อผักเนาะ อืม แซ่บ แบบก็ ผักอันนี้ก็เอามาเป็นโฮ คนมักกินผักเนาะ คนคน เบิ่งขอบมัน ขอบก็คือปกตินี่ ขอบก็ปกติเพื่อนๆเนาะ มา มา เอาห่อเลย แบบนี้เนาะ ชิม ข้นๆ อืม อร่อยอร่อยคนละแบบอ่ะ แต่ค่อยว่าหมูยอแซ่บกว่าหมูยอเจนี่อร่อยกว่า ว่าแบบนี้อร่อยกว่าอัน ผักค่อยเอามาเป็นหัว แต่คนไต้หวันอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้เขาเอามาทำกับข้าวเนาะเพื่อนๆแต่หนูเอามากินกับน้ำจิ้ม เนาะ มักชอบคนละแบบ ใส่ผัก เนาะ ใส่ผัก กินกับข้าว กินกับข้าวก็แซ่บ หนูว่ากินกับข้าวก็อร่อย เนาะ แล้วแต่คนมาก ถ้า ถ้าใครได้ลองกินเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบ เอาไปทำกับข้าวก็ได้ เอามากินแบบน้ำจิ้มก็ได้เพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ หนูชอบกินลูกชิ้นสะดวกแบบนี้ หนูทำกินกับข้าวก็ก็มี ไม่ใช่ไม่มี แต่อันนี้หนูเอามากิน ให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่า มันเป็นแบบนี้เนาะ เอาใส่ทั้งแผ่นเลย กินแบบนี้เลย เนาะ กินเป็นก้านแบบนี้กินก้านนำ แบบนี้ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย